ถ้ากูทำให้มึงกราบกูเพราะศรัทธาไม่ได้กูก็จะทำให้มึงกราบกูเพราะความกลัว
คุณโทรกลับมาที่นี่ทำไมอะคะ
ออมมาให้มาทำธุระที่โบสถ์เก่านะครับ ช่างซ่อมโบสถ์ไปไหนหมดแล้วครับ
ทิ้งงานกันไปหมดแล้วโยม ซ่อมโบสถ์ไม่ได้ยาก มันยากตรงที่มันเข้าไปซ่อมไม่ได้ หน้ากากพวกนี้เป็นหน้ากากที่ใช้ในงานบุญแห่ผี มันเป็นความเชื่อของหมู่บ้านเราครับ
ติน ที่เขาชอบใส่หน้ากาก
คนนั้นแหละค่ะคุณโท
เกิดมาอัปลักษณ์บักเด็กหน้าผี แบบวัง นี่แน่ไอ้หน้าผี
เพื่อนคุณโทเป็นผีพี่นาคเหรอ ทุกครั้งที่เราปราบผีพี่นาคได้นะ ก็เพราะว่าเราช่วยให้เขาหลุดพ้นจากข้อยึดติด
ถ้าจะช่วยไม่ช่วยตอนเขาอยู่ล่ะคะมาช่วยตอนเขาตายเป็นผีเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมา
มึงทิ้งกู
มึงก็เปิดอีเฟิร์ส
มึงนี่แหละ
มึงสิต้องเปิดมึงเกิดวันเสาร์อะ
มึงก็เลือดกูบีเหมือนกันแหละ
แต่กูอ่านมาแล้วคนวันเสาร์ต้องเปิด
กูไม่เชื่อ
เอางี้ไหมมึงเปิดปุ๊บฟาดปั๊บวิ่งมับ ปลอดภัย
เปิด
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปรีวิวหนังที่ดูมา คลิปรีวิวหนังที่ดูมาวันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง พี่นาคสี่บอกเลยว่าพี่นาคเนี่ย ไม่เคยดูมาก่อนเลยหนึ่งสองสาม เพิ่งจะมาดูสี่เพราะว่าคนที่บ้านอยากให้พาไปดู <laughs> ก็ พี่นาคสี่ ไม่ขอท้าความหนึ่งสองสามก่อนเพราะยังไม่ดูถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะกลับไปดูให้ พี่นาคสี่พูดถึง เหตุการณ์ที่ พระเอก แล้วก็แก๊งเพื่อนๆเนี่ยอืมไป มีภารกิจไป สถานที่หนึ่งไปเหมือนไปถ่ายรูปงานบวชอ่าเออให้ ไม่รู้ว่าจ้างไปหรือว่าเป็นญาติพี่น้องหรือเป็นเพื่อนหรือไงไม่รู้เออไปถ่ายรูป แล้วก็พระเอกเห็นภาพ น่าจะเป็นอันนี้ไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะเป็นแบบ ตะกอนจากภาคที่แล้วอ่ะ หรือเป็นตัวละครจากภาคที่แล้วหรือไงประมาณนี้เนี่ยเออ แล้วพระเอกก็รู้สึกว่าเอ้ย เอ๊ะอะไรบางอย่างอืมแล้วก็ฉากก็ตัดไป เนี่ยแล้วก็ประมาณเนี้ยเรื่องดำเนินไปดำเนินไปอ่าแล้วก็ฉากตัดไปตัดมาตัดไปตัดมา ไปไปเล่าอดีตมั่ง ปัจจุบันมั่งแล้วก็ เรื่องของเรื่องคือเป็นการไปช่วย ปลดปล่อย เรียกว่าอะไรอดีตเพื่อนของพระเอก เพื่อนของพระเอกเนี่ย พระเอกชื่ออะไรวะ อะไร อะไรโดโดจนจนอะไรสักอย่างเนี่ยเออ
ถ้าจะช่วยไม่ช่วยตอนเขาอยู่ล่ะคะมาช่วยตอนเขาตายเป็นผีเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมา
เห็นในเรื่องมันเรียกคุณโดคุณโดคุณเออคุณคุณโทคุณโทเออประมาณเนี้ยเออ ก็ เพื่อนของโทเนี่ยคุณโทเนี่ย ที่จะ เหมือนเขามีอดีต ตอนวัยเด็กของพระเอกอ่ะอืมเล่นร่วมกันมาแต่ว่า ปมของเรื่องคือ เรื่องเราพยายามจะขายเรื่องไอ้นี่ขายที่ประเด็นเรื่องการบูลลี่กันในสังคมการ ด้อยค่ากัน อ่าคนนี้ เพศสภาพไม่ปกติคนนี้หน้าตาไม่ปกติไม่เหมือนชาวบ้าน โดนสังคมบูลลี่โดนเพื่อนๆรังเกียจ โดนปฏิบัติเป็น คนละมาตรฐานกันนะอืมพูดถึงเพื่อนของพระเอก ซึ่งน่าจะตายไปแล้วล่ะเออกลายเป็นผีแล้วก็คอยมาหลอกหลอน คนในหมู่บ้านเหมือนว่ามีปมแค้นในใจว่าเออตัวเองไม่ได้บวชก็เลยมาใครบวชเนี่ยคือไปขวางเขาหมด ไปพังงานทั้งหมดไปหลอกหลอนทั้งหมดเขาก็ทำงานอยู่กันไม่ได้พระก็ช่วยไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆสืบหาว่า สาเหตุ ที่ ผีตัวนี้ออกมาหลอกคนคืออะไรคืออะไรน่าจะเล่นคล้ายกับ ภาคหนึ่งของสามที่ผ่านมาคือ เดาไอ้เดานะคือการเจอผีหลอกก่อนแล้วก็ แล้วก็ สงสัยว่าทำไมผีถึงทำอย่างนี้ทำไม แล้วก็เริ่มคลายปมเริ่ม ไขปริศนาช่วยกัน หา ทางแก้ไขอะไรเงี้ยแล้วก็ปลดปล่อยวิญญาณอืมนั่นคือคอนเซปต์ของ เชื่อว่าเป็นคอนเซปต์ของเรื่องตั้งแต่ตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคเนี้ยภาคสี่เนี่ย ก็ สุดท้ายก็ช่วยได้แล้วก็ ปลดปล่อยอ่าทุก วิญญาณก็อิสระ เรียกว่าอิสระไหมคืออย่างงี้คอนเซปต์หลักของเรื่องก็คือการถูกบูลลี่ในสังคมใช่ไหมจนตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะเพื่อนพระเอกอ่ะ มีพระเอกคนเดียวที่คอยอยู่อยู่ข้างๆไอ้คนนี้คอยช่วยปกป้องช่วย แบบ ออกตัวแทนอะไรเงี้ยเออเหมือนเพื่อนที่เพื่อนรักกันอะ โดนเพื่อน ในในเรื่องบูลลี่ แล้วก็พระเอกก็ขึงขังแทนจะ ไฟแทนอะแล้ว พอโตมาพระเอกมันต้องไปเรียนกรุงเทพใช่ไหมอืม พระเอกไปกรุงเทพส่วนไอ้เพื่อนที่หน้าตาไม่ดีหน้าตาคือ มีความผิดปกติทางหน้าตาเนี่ยเออมันจะเป็นปากแหว่งเพดานโหว่เออนั่นแหละ ไอ้ตัวไอ้เพื่อนของพระเอกเนี่ยใส่หน้ากากตลอดเวลาแล้วก็พอพระเอกไปเรียนก็ ตัวเองก็อยู่คนเดียวใน ใน หมู่บ้านนี้ น่าจะอยู่กับวัดด้วยเนี่ยแล้วก็โตมา โตขึ้นมาโตขึ้นมาเห็น เอ่อมีอยากมีความอยากจะบวช มีความอยากจะบวชเป็นพระเพื่อไม่ได้เพื่อเลยเพื่อให้เพราะว่าตัวเองโดนบูลลี่มาทั้งชีวิตไงอยากให้คนที่บูลลี่ตัวเองเนี่ยมากราบไหว้ตัวเองก็เลยอยากจะบวชเป็นพระ ก็เลยโดนดูถูกว่าเออใครจะไปกราบไหว้มึงอะไรอย่างงี้ บอกแล้วก็แค้นใจมี keyword หนึ่งว่า มึงต้องกราบกูคือพูดกับคนทั้งหมู่บ้านอ่ะมึงต้องกราบกูสุดท้าย รู้ว่ารู้ตัวเองว่าไม่ได้บวชก็เลยต้อง ก็ทำการนั่นตัวเองแล้วก็กลายเป็นผี เที่ยวมาหลอกหลอนแล้วก็ จนพระเอกกลับมา แล้วก็มา แก้ไขปัญหาแก้ไขปมช่วยปลดปล่อยวิญญาณ เรื่องตรงนี้ดีไอ้เรื่องตรงที่ว่าการที่ผีตรงนี้มีปมตั้งเด็กจนแต่ยังมีชีวิตจนตายเนี่ยโอเค แต่เขาเพิ่มไอ้นี่เข้ามาในเรื่องเกี่ยวกับ ความเชื่อของพญานาคเออที่ พอเรื่องดำเนินเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆคลายว่าเออผีตัวเนี้ยนอกจากจะเป็นเพื่อนของพระเอกวัยเด็กแล้วอะ มันยังเป็นร่างก็เรียกจิตหนึ่งของพญานาคที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ อันนี้งงตึบเลยไอ้เรื่องปมของผีที่โดนบูลลี่ตอนเป็นคนเนี่ยแล้วก็มาตายแล้วก็มีความอยากจะเออ แก้ไขอ่าขัดขวางไม่ให้คนนู้นคนนี้บวชเพื่อเหมือนแก้แค้นอะไรมาเนี่ยเออ อันนี้เข้าใจ แต่ ปมพญานาคอ่ะ คือไม่ต้องใส่มาก็ได้มันไม่ไม่มันฉีกคือมันเล่าเรื่องของ ความแค้นของผีก็แบบนึงแล้วก็ต้องกลับมาเล่าเรื่องปมพญานาคอีกอีกโซนอีกส่วนหนึ่ง ก็ไม่เข้าใจว่า ใส่มาทำไมมือมันมันไม่ต้องมีก็ได้ไง จริงแล้วหนังเนี้ยทำดีนะเอ่อเนื้อเรื่องผมชอบตรงที่เขาเอาปมเรื่องการบูลลี่กันในสังคมมามา มาใช้แล้วก็ ภาพภาพโอเคเลยเอฟเฟกต์ดี ชัดอะคือจะมีฉากหนึ่งที่ว่า ท้ายๆผีเนี่ย เขาใส่หน้ากากใช่ไหมหน้ากากอะไรอะหน้ากากผีตาโขนอะเออไม่รู้เป็นความเชื่อทาง ภูมิภาคนั้นหรือเปล่านะ ใส่พิษหน้ากากผีตาโขนแล้วก็พอถอดหน้ากากผีตาโขนมามันก็จะเป็นหน้าที่เป็นริ้วๆรอยๆเหมือนเป็นแผลเป็น แว่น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 อ่ะคือเป็นรอยกรีดกรีดอ่ะ ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเป็นหน้าเป็นหน้า ของเขาของผีจริงๆเออ แต่จริงแล้ว ไอ้หน้ากากที่เห็นเราเห็นน่ะอันนี้มีเห็นในมีให้ดูในตัวอย่างด้วย ไอ้หน้ากากที่เป็นหน้าที่เป็นแว่นแว่นแว่นเป็นรอยริ้วๆเหมือนกรีดๆเนี่ย มันเป็นหน้ากากอีกชั้นนึง มันดึงออกถ้าดึงออกได้แล้วก็จะเจอหน้าจริงข้างในเละเลยเนี่ยไอ้หน้าจริงที่ดึงออกมาเนี่ย ซี จี ทำดีมี อ่าหยดเลือดมีเหมือนเอ็นเหมือน เส้นเลือดอะไรพวกเนี้ยทำดีมากเลยอันนี้ชื่นชมเลย คือเป็นเป็นพัฒนาการของ ซี จี ในประเทศไทยอ่ะในวงการหนังไทยอ่ะทำได้ดีมากผิดกับเมื่อก่อนที่ เราดูแค่ตัวอย่างก็เห็นแล้วว่ามันลอยอ่ะเออ แต่ว่าส่วนอื่นก็ เนี่ยส่วนดีมีแค่นี้มีแค่เนี่ยปมเรื่องการบูลลี่กันสังคมกับ ซี จี ขนาดที่แม้แต่ ซี จี ของไอ้พญานาคยังดูโอเคเลยไอ้ฉากไอ้ ปูนปั้นใต้น้ำหรือว่าฉากอีกฉากนึงที่ชอบเกี่ยวกับ ซี จี นะคือ ตอนที่พระเอกนอนหลับช่วงต้นเรื่องอ่ะแล้วเจอแล้วฝันไปเจอผีเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเออตื่นมาเจอไอ้หน้ากากเนี่ยมัน มันอยู่ที่พื้นแล้วมันค่อยลอยมาแล้วก็ค่อยกลายเป็นรูปร่างผีรูปร่างรูปร่างคนอ่ะเออเออเนี่ยทำดีอันนี้ชื่นชมนะทำดีเรื่อง ซี จี เนี่ย ที่เหลือ นอกจากการเอาเรื่องพญานาคเข้ามายัดในหนังแล้วคือมาพยายามแทรกให้ว่าเออเป็น โหพระเอกไม่ใช่คนธรรมดานะพระเอกเป็น เขาเรียกอะไรพญานาค กับชาติมาเกิดมีพญานาคสองตัว มีเอ่อ เขาเรียก ภารกิจร่วมกันแล้วก็สุดท้ายพญานาคสองตัวกลับมาเกิดเป็นเพื่อนกันอีกคนนึงหล่อเลยอีกคนนึงหน้ายังผีเลยอะไรเงี้ยซึ่ง ผมดูมาทั้งเรื่องผมก็โอ้โห คือเนื้อเรื่องมันดีอยู่แล้วไอ้ปมเรื่องการบูลลี่กันเนี่ย พญานาคต้องใส่มาก็ได้หนังกำลังจะดีอ่ะไปฉีกออกแนวพญานาคทั้งนั้นเนี่ยโอเคภาพพญานาคทำสวยคือมันก็เป็น ซี จี แหละแต่มันดูดูสวยอ่ะดูสวยเลยอ่ะ แต่มัน แทบไม่เกี่ยวอ่ะไม่จำเป็นต้องมีเลย ความเห็นส่วนตัวนะอืม ใครจะเห็นยังไงก็แล้วแต่คอมเมนต์ได้แล้วก็จบ อ่าผีที่ก็กลับกลับร่างเข้าไปรวมกับพญานาคเหมือนเดิมแล้วก็พญานาคก็ฟิวฟิวหายขึ้นไปบนท้องฟ้าอืมสิ่งที่ดีที่ชอบก็คืออย่างที่บอกไปเรื่องการปมของการบูลลี่กันสังคมคือ เรายุคนี้เนาะสองพันยี่สิบสี่แล้วไม่ควรจะมีการแบบเอ้ยไอ้นี่นั่นเป็นอย่างนั้นหูตาเป็นอย่างนี้ แขนไอ้อะไรอะขอโทษนะไอ้เป๋ไอ้แหว่งไอ้อะไรพวกเนี้ย ไม่ควรมีไอ้ดำไอ้เตี้ยหรือว่าการบูลลี่บูลลี่พวกเพศสภาพอะไอ้ตุ๊ดกระเทยอะไรพวกเนี้ยไม่ควรมีอะแต่ว่า ผมกำลังมองว่าหนังนี้ ทำให้เราเห็น ความรู้สึกของคนที่เขาโดนกระทำเนาะอืมอ่าที่ชอบก็คือเรื่องของปมของเรื่องกับ ซี จี ใช่ไหมที่ชอบส่วนที่ไม่ชอบอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรนะผมก็ไม่ผมก็ไม่ได้พวกบูลลี่ใครนะแต่ว่า อ่านักแสดงที่เป็น สาวสองในเรื่องเอ่อคุณเอมเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนเลย อ่าก็เลยจะ เจ๊บอลลูนใช่ไหมกับกับเจ๊ เฟิร์สอะไรทุกอย่างเนี่ยเออ แล้วก็อีกคนหนึ่งนำจำชื่อไม่ได้ สามสาวที่เป็นสามอ่าเป็นเพศสภาพพูดง่าย ทั้งเรื่องผมแทบไม่เห็นอะไรเลย คือโอเคเจ๊บอลลูนเนี่ยแก เป็นตัวดำเนินเรื่องก็จริง ถ้าตัดความเป็นตัวดำเนินเรื่องออกไปนะ มันจะเหลืออะไร มันจะเหลือกรี๊ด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 ไอ้ไอ้มุกมุกคือมุกกระเทยก็คือโทษนะมุกกระเทยแหละ เออนึกออกปะ
ชอบใส่หน้ากาก
แล้วก็กรี๊ดแล้วกรี๊ดแล้วก็มุกกระเทยแล้วก็กรี๊ดแล้วก็มุกกระเทยผมไม่รู้ว่า คนอื่นชอบแบบนี้หรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่ามันบางที ต้องรอเล่นมุกให้จบก่อนเรื่องถึงจะเดินเดินต่อไปเออซีนนี้ให้จบก่อน เรื่องถึงจะไปต่อ ตอนไปนั่งดูอ่ะคนดูเต็มโรงเลย โอ้ยหัวเราะมุกตลกกันขำกันชอบกัน อันนี้เข้าใจบริบทของคนไม่เหมือนกัน ผมก็ไม่ได้เส้นลึกขนาดนะแต่ว่า บางทีเราอยากจะให้เรื่องมันเดินไปข้างหน้าอันนี้ต้องมาเล่าต้องเล่นมุกนี้ให้จบตับก่อน ตับที่เสร็จเรื่องเล่าต่อ ตัดฉากไป ซีนหลอนน่ากลัวบิ้ว jump scare แล้วก็กลับมาเล่นมุกใหม่ บิ้ว jump scare แล้วกลับเล่นมุกใหม่ บิ้ว jump scare กลับมาเล่นมุกใหม่ มันบางทีเราอึดอัดหนังทุกเรื่องมันจะมีไคลแม็กซ์ช่วงท้ายใช่ไหมเออ แต่อันเนี้ย ผมว่าไคลแม็กซ์ช่วงท้ายอะมันไม่หนักพอไม่หนักมันจะมีช่วงเหตุการณ์ที่ว่าก่อนถึงไคลแม็กซ์ช่วงท้ายที่ว่าเพื่อนๆแก๊งเพื่อนเนี่ยแยกกันไปทำภารกิจไปหา ศพไปเผาไป อ่า ไปในโบสถ์ไปที่บ้านอะไรเงี้ยผมว่าอันฉากเนี้ยควรจะเป็นฉากไคลแม็กซ์เพราะมันทำได้ดีมากเลย คืออาจจะ มุกอาจจะมีมุกตลกที่รำคาญมั่งแต่ว่า มันบิวอัพได้ดีกว่าฉากสุดท้ายอ่ะฉากสุดท้ายไม่หนักพอไม่เข้มพออ่ะพูดตรงอืม ฉากสุดท้ายในโบสถ์ที่ที่จุดไฟเผาที่สุดท้ายมีพญานาคออกมานั่นแหละอันนั้นอ่ะมันดูอ่อนไป อันนี้ spoil หน่อยนะใครไม่เคยยังไม่ดูก็ข้าม ช่วงนี้ไปเลย spoil ว่า spoil นิดนึงเออ คือ ฉากที่จุดไฟเผาโบสถ์อ่ะ โบสถ์มันไม่ได้ใหญ่เลยเอาจริงโบสถ์ไม่ได้ใหญ่กว้างใหญ่มากเลย ไอ้คนจุดไม่เห็นหรอว่ามีคนอยู่ข้างใน เสียงคนดังอยู่ข้างใน คนอยู่ข้างในกำลังโต้วาทีกับผีอยู่อ่ะเออไม่มีเสียงมาเหลือโบสถ์แค่นั้นอ่ะไม่เช็คกันหรอว่ามีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าเออ มันเลยมันทำให้ ฉากสุดท้ายมันดูเบาไป ยัดไอการยัดพญานาคเข้ามาในฉากสุดท้ายเนี่ยมันไม่ ไม่ได้ช่วยให้ ฉากสุดท้ายมันดูแบบมีน้ำหนักมากขึ้นเลย ไอฉากก่อนหน้านั่นน่ะ สนุกกว่าฉากที่สามสามคนอ่ะสามกลุ่มแยกกันไปทำภารกิจอ่ะนั่นน่ะอันนั้นสนุกกว่าอีกอืม ก็นี่แหละครับถามว่าสนุกไหมมันก็ระดับหนึ่งผมไม่อินเท่ากับพวกที่เขาไปดูกันอ่ะพุ่งตรงแล้วก็ผมไม่ได้ดูหนึ่งสองสามมาด้วยก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มาเจอจะมารีวิวที่ความรู้สึกเราที่ดูมาเฉพาะภาคสี่ภาคเดียวเลย ถามว่าสนุกไหมก็ได้ได้อยู่อยากสนับสนุนหนังไทยนะอืมหลังๆนี่ผม กลืนน้ำลายตัวเองหลายรอบแล้วเนี่ย เคยพูดว่าไม่อยากดูหนังไทยเพราะว่าผิดหวังแต่ว่าก็มีหนังไทยหลายเรื่องที่เราทำให้เรา สนุกทำให้เรา entertain ได้แล้วก็ทำดีด้วยอืมแต่ว่าไม่อยากเสียเวลาไปดูกับหนังที่ไม่มีคุณภาพไม่ตั้งใจทำบท ซัวๆคือเขาเขาเคารพความเป็น มืออาชีพเขาในการทำภาพยนตร์แต่ว่าเราคนดูเราเสียตังค์เขาไปดูอ่ะเออ เราไม่ได้ดูเถื่อนอ่ะ เราควรจะได้อะไรมากกว่าแค่มุก ตับ ตับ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 อย่างเงี้ยอืมมันควรจะ มีคุณภาพได้แล้วมันปีนี้แล้ว อืม ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ การรีวิวหนังที่ไปดูมาครับ พี่นาคพี่นาคสี่ก็ใครชอบก็กดไลค์กด เด็กถูกใจได้นะครับ แล้วก็ พบกันใหม่ อี พี หน้า ใครชอบยังไงไม่ชอบไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ